ก็โซนิกเครื่องเดิมนะครับเมื่อกี้ ผม test วัดรอบตัวนู้น หวดกับกล่องส้ม ก็เครื่องดังครับตอนนี้เดี๋ยว สตาร์ทให้ดูไม่ได้ใส่หม้อน้ำ ว่ามันดังแบบไหน ตัวนี้คิดว่ากระเดื่องวาล์วน่าจะถอย ไม่ก็ตัวดันโซ่เสีย เพราะว่าไม่คิดว่าก้านจะดังแต่ก็ไม่แน่ครับก็หวด รอบขึ้นไปเยอะเยอะมากแล้วก็หลายครั้งด้วยเมื่อวานยังขี่เดิมๆเองเมื่อวานเนี่ยเสียงยังปกติอยู่ ก็ เจอแล้วครับเหตุผลที่เครื่องดังเพราะว่าเมื่อกี้ ก็หวดรอบขึ้นไปเยอะเกินพอสมควรเลยแหละครับเพราะว่ากล่องส้มก็ วัดรอบมาจับน่าจะตัดอยู่ประมาณ 13,000 นะครับแต่ว่าของ CBR ก็ 12,000 แต่ยังไม่ได้ลองกล่องโซนิกนะครับ เนี่ยเหตุผลที่มันดัง ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าก็คือตัวน็อตกระเดื่องวาล์วมันคลายนะครับฝั่ง ID ก็เป็นปกติครับก็คือเรา ลากรอบขึ้นเยอะเกิน เป็นธรรมดาครับเครื่องมันต้องสั่นมากกว่าปกติ ตอนแรกก็นึกว่าก้านแต่ก้านไม่น่าจะดังแบบนี้เพราะว่าน้ำมันเครื่องไม่แห้งกรณีที่ดังแบบนี้ส่วนมากจะเจอในรถที่พวกกระเดื่องพวกนี้พวกตีนกระเดื่องสึกคือตัวนี้นะครับแล้วก็พวกแคมสึกจะชอบดังนะครับในช่วง ถ้าของเทียมอ่ะจะปีหนึ่งจะดังจะเริ่มดังแล้วสังเกตดูตีนกระเดื่องตัวนี้ครับมันจะมีรอยกินกับแคมก็จะมีอาการดังคล้ายๆแบบนี้เลยเป๊ะนะครับส่วนมากก้านจะไม่ดังแบบนี้ก้านจะดังทั้งรอบสูงและรอบปลายไอ้รอบต่ำและรอบสูงนะครับจะดังเหมือนกันหมดแต่ถ้าตัวเนี้ยก็จะดังเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีความถี่ตามกระเดื่องที่มันปิดเปิดปิดเปิดแต่ตัวดันโซ่จะดังอยู่ช่วงรอบต้นเท่านั้นช่วงรอบปลายเนี่ย จะไม่ดังนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขยับ mark แล้วก็ตั้งวาล์วใหม่เนี่ย ตัวเนี้ยมันดังมันคลายมันถอยเห็นไหม เนี่ยเหตุผลที่เครื่องมันดังนะครับ สาเหตุเพราะอะไรก็เพราะว่ารอบสูงเกินไปแล้วก็เครื่องมันสั่นปกติเครื่องพวกนี้มันก็รอบสูงอยู่แล้วเรายิ่งทำไป กดรอบไปมันก็สูงแล้วก็อีกอย่างก็คือตอนผมคลายขันเข้ามาน่าจะ 7-8 เดือนก่อนก็ไม่ได้ตั้ง ยังไงล่ะก็คือขันพอตึงมือครับไม่ได้ขันแน่นมาก
ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนมีปัญหานะครับเรื่องนี้ ก็ผมเคยได้ทำคลิปตั้งวาล์วไว้แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงกรณีเนี้ยผมตั้งโดยไม่มี feeler gauge นะครับเพราะว่า feeler gauge เนี่ยผมบริจาคให้เพื่อนไปแล้วก่อนที่จะเลิกทำรถไปเมื่อ6 เดือนก่อน ก็ ID นะครับ ให้ขยับซ้ายขวาได้
ก็ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ให้มีเสียงเล็กน้อยนะครับ ขยับซ้ายขวาได้ mark ตั้งเป็นจุดตายบนนะครับ ก็เป็นตัว T แล้วก็ไอเสียเนี่ยขยับซ้ายขวา ขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากไปดูคลิปแบบละเอียดของผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้นะครับเพราะว่าตั้งพวก2วาล์วแบบกระเดื่องเนี่ยผมทำไว้อยู่ พวกเวฟพวกอะไรก็ตั้งคล้ายๆกันนะครับ กรณีเนี่ยผมไม่มี feeler gauge นะ ถ้า feeler gauge ถ้ามีผมจะตั้งอยู่ประมาณ ตัวนี้จะอยู่ 25 0.0 0.25 หรือเปล่า ตัวนี้จะอยู่ที่ 10 กว่าๆแต่ Sonic ID จะชิดกว่าพวก CBR นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม ถ้าหากอยากดูนะ เดี๋ยวให้กดตรงตัวหนังสือสีฟ้าใต้คลิปนะ เพราะว่าเดี๋ยวกดเข้าไปเลยว่าการตั้งวาล์วเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ แล้วมันจะเด้งการตั้งวาล์วของเกือบทุกช่องแหละ มีทั้งช่องผมและช่องอื่นนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ปกติเขาจะติดแฮชแท็กกัน ปกติเขาจะแฮชแท็กพวกเกี่ยวกับต่างๆอันนี้ผมให้มันสะดวกต่อคนดูแล้วกัน ก็กดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นไปเอง
ก็เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังนะครับ หลังจากตั้งวาล์วเสร็จ
ก็ตั้งเงียบไปก็ไม่ใช่ว่าจะวิ่งนะครับ ตั้งดังไปก็ไม่ว่าจะวิ่งเหมือนกัน ก็ตั้งเอาพอดีพอดีครับ กะว่าเวลาความร้อนเครื่องมันร้อนแล้วเหล็กมันขยายตัวแล้วมันเงียบก็ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ ปกติผมจะตั้งดังกว่านี้สักหน่อย แต่พอดีไม่มี feeler gauge